ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ
นั้นแต่ละ
เจ็ดแปดด้านหลัง
ละใบที่โปรยไปมีมีเบอร์นะคะ
เจ็ดเลขแปดเจ็ดนะครับ สาธุสาธุอ่ะ กำลังแต่งอยู่นะครับ
อ่าจำไว้นะครับสาม สี่สาม สี่หนึ่งหนึ่งแปดนะครับออกครับพศเกิดผมพอดีเลยถือว่าผมผิดถูกต้องเลย
สี่สาม
อ่า เอาเอาคนไปเลยเออใครได้ใบนี้
รางวัลที่ออก
ได้แน่นอนเลย
ครับอาสาธุเป็นกระสอบ
แต่ต้องมาแจกประชาชน
ต่อทอนครับ
ทางที่รักพร้อมแล้วเข้ามาแถวนี้นะ เราจะทำการบุญเนี่ยตามทุกงาน
โปรยทานเป็นแสนนะครับ เอฟ ซี โดยพรามอเตอร์นะครับ
เอา
เดี๋ยวเครื่องร่อนจะขึ้นนะครับ
ยกก่อนยกก่อนจะขึ้นแล้วเอายก
จะได้ทำการโปรยทานครับบนอากาศครับบนอากาศนะ
พรามอเตอร์นะครับ
อากาศเลยนะครับ
โปรยทานพรามอเตอร์นะครับ
จะมีคณะกรรมการเขียนชื่อไว้นะครับนะครับบันทึกได้
อันนี้ อันนี้เงินทางนั้นเลยครับ
ไปละ
ลอตเตอรี่ทั้งเงินนะครับอ่ะ
ทั้งหมดกี่หมื่นนะ ผมรอเท่าไหร่แล้ว อ่า
โอ้ เป็นกระสอบเส้นหนึ่งนะครับ
ใบละสามร้อย อ่าใบสามร้อยประมาณกี่หมื่นไม่รู้
ลอตเตอรี่ทองอีกครับ
ที่ประทับตานะครับ
ร่วมแสนกว่าบาท
ตัวนี้เป็น
มามามาขึ้นได้เลยนะครับนะครับ
เงินปัจจัยที่จะโปรยทานในวันนี้นะครับเป็นยอดรวมหนึ่งแสนบาทครับ
ใคร ใครได้บัตรนี้แบงค์ยี่สิบไปซื้อขนมโตดเลยนะครับ
แล้วก็รวมไปถึงสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้ว
ครับนะครับ
เราจะจะไปเดินแจกครับ
ก็ทอง คำด้วย
คนแก่ที่
ในการโปรยทานครั้งนี้ครับ
แจกคนแก่ที่ไม่กล้าเข้ามา
แจกก็ไม่พอ
ถือว่าเป็น
ร่วมงานพวกเด็กๆพวกเด็กๆเหยียบครับ
อ่ะ
สุดยอดจริงๆครับนี่คือเงินโปรยทานวันนี้ครับ
ท่านจะ เดินแจกครับ คนแก่ครับรอรับได้เลยครับ
การโปรยทานก็
อ่าสาธุด้วยเอฟ ซี นะครับรอรับเลยเลยโปรยทานนะใครได้ก็ได้บุญก็แต่แอดส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้
ตอนนี้การเชิญเทวดา
โปรยนะครับ
อ่ะ
ก็จะเป็นสักขีพยานกันนะ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เครื่องพร้อมแล้ว
ครับ
ตังสมันตาภาพัน
สำหรับประชาชนที่มาร่วมงานก็
ตา
หลายพันคนครับก็รอ
อา ตาบริตังภาวันโ
ที่จะ รับ
ครับเอส
ทาน
ต
โปรยในครั้งนี้ครับรอติดตามชมครับ
สาเกกาเมจารูเปกิริสิกรตเตจันตลิเก วิมาเน ทีเประเตจะคาเมตะลุ
เดี๋ยวมันพลาดมา
หาเทวตุหิเกเต ภูมาจายันตุเทวาจาราทาราวิเตยกตัมปะพระนาคาติทันตา กันทิ
เริ่มแล้วครับ เอฟ ซี เริ่มแล้วครับพารามอเตอร์
สาคโลเก โตนันตุ
คือเดี๋ยวล็อกลมมาเดี๋ยว
ธรรมโสนากาโต
ลมมัน รับใบพัด
อา
ต้องต้องต้องรับลมใช่ไหม
ต
ใช่
อ๋อ
า
คือต้องไอ้ตัวนี้ให้มันรับลมระดับหนึ่ง
ธรรม
อืม
มันถึงจะขึ้นเร็ว
อายังพาทัน
ถ้าไม่มีลมก็ต้องใช้แรงวิ่ง
อืม
ธรรมโสนกาโล
เนี่ยลมกำลังพอดีเลย
อายัง
ใครจะกล้านั่งเนาะดูโลอย่างงี้เนาะ <laughs> ต้อง
ผมว่าไม่ไม่ตกแถวนี้อ่ะ
ครับ
นู่น ในพื้นที่วัดเดี๋ยวไปดูเลย หล่นนู่นอ่ะเยอะ
ครับ
ติดตามอยู่เด้อขุมทรัพย์พญานาค
ครับติดตามให้หน่อยด้วยครับผมสาธุสาธุขอบคุณมากครับ
เจมนีเจมนีก็มา
เริ่มแล้วครับ
อนุญาตท่านเทวดาเราได้ยกมือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เอาเอาเงินเงินเงินให้เขายัง อ๋อใส่กระเป๋าไว้แล้ว อ๋อ
อืมต้อง อืม โอ้ติดโชคอยู่ครับอ่ะ เครื่องนะครับเป็ดเจ็ดเจ็ดแปดนะเครื่องเจ็ดแปด
พร้อมทำท่า เออลบลบลบเลยครับลบเลยครับลบลบครับ เอาไปลบ เอาทุกท่านลบครับลบเลยครับไม่เดี๋ยวภาพมาแล้วพี่ ที่ผมก็นั่งดูด้วยนะครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้ โอ้ รออยู่นี่เดี๋ยวมา ไม่ต้องวิ่งหาเรารออยู่นี่นะหนู
นู่นถ้าไปโปรยอยู่นู่นจะมานี่
เดี๋ยวครับโปรย
ถ้าโปรยอยู่บนนี้นู่นตกนู่น
จ้ะ โอ้โห โอ้โปรยทานนะครับ
อ้าวโอ้โห ทางที่ผมได้ขึ้นด้วยคงไม่กล้าขึ้นแน่นอนหัวใจวายแน่นอนแหละ
โอ้โหนะครับดูสินะโปรยทาน
ไม่งั้นไปโกยตรงนั้นออกไปไกลเลย อ่า เอาละพี่น้อง พี่น อ่า โอ้โห ที่
นู่นถ้าอยากได้นู่นไปแถวนู่น
โอ้ ชนกันหมดแล้ววะ โอ้ เด็กวิ่งชนจนยืนอยู่ไม่ได้เลย
ระวังเด็กระวังเด็ก โอ้โห
โอ้โห
คนแก่ด้วย โอ้ย ผมว่าจะบาปหรือจะอะไร
เครื่องรนนะครับเจ็ดแปด เอฟ ซี เจ็ดแปดนะครับ
อ่า มามาแล้วแป๊บเดินไปก่อนเดินหน้าไปก่อนเดินหน้าไปก่อนใจเย็นใจเย็น อ่า
เครื่องรนโปรยทานนะครับหนึ่งแสนบาทนะครับ เอฟ ซี นะครับ
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโปย มา เอา อย่า
โอ้ปลิว โอ้เสียปลิวตก
โอ้พี่น้อง ไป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 โอ้ย เออ พี่ โอ้ได้อยู่ทุ่งนาแล้วเนี่ย อย่าเพิ่งโปย โอ้ย ตายแล้วทองยังไม่ได้เลยเนี่ยไปอยู่โน่นหมดแล้ว โอ้ยอย่าอย่าเพิ่ง อย่าลงก่อนอย่าลงก่อนอย่าลงก่อน อ่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอา
เออนั่นเลย โอ้ยปลิวไม่รู้เป็นอะไรครับเออ ทางนี้ด้วยอ่ะ โอ้ โปรยแล้วเนี่ย
คนมันก็ไปไปล้อมกันเยอะไง